เขาไม่แพงนะ เริ่มต้นที่สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า มีทั้ง เดลิเวอรี่ ด้วยนะ แล้วก็มากินที่ร้านนะครับ ข้างในเป็นครัวเนี่ย เสิร์ฟอาหารตลอดเลยนะ อร่อยทุกอย่างเพื่อนๆ แวะมาทานนะครับ ดูเมนู ดูเมนู โอ้นี่น่ากินมาก แฮมไข่ดาว เหมือนอาหารเช้าเลยเนาะ แต่เรากินอาหารค่ำ ไม่แพงนะครับเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท มีแกงกะหรี่ด้วยนะ สเต็กชุดใหญ่ที่เมื่อกี้เราสั่ง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เก้าเก้า เป็นโตกไก่ เนี่ย แล้วก็ไส้กรอกลมควันอะไรต่างๆ สเต็ก สวัสดีครับเพื่อนๆ อายุน้อยร้อยโล channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสเต็กนะครับ ชื่อว่าร้านสเต็กพฤกษ์นะครับ อยู่ในซอยศรีนครินทร์สี่สิบนะครับ เป็นร้านขายสเต็กสปาเกตตี้อาหาร อ่าฝรั่งเนาะ แล้วก็ขายกลางคืนนะครับ ช่วงเย็นจนถึงกลางคืน บอกเลยว่าร้านอาหารเยอะ วันนี้เรามานั่งฝนตก แต่ว่าเราสั่งเมนูอะไรไปบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านนะครับ และจานแรกที่เราสั่งไปนะครับ จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ ตัวนี้มีเห็ดด้วยนะ ตัวนี้จานละ สี่สิบเก้า บาทเนาะ ประมาณนั้น น่ากินมากเพื่อนๆ รอบของร้านนะครับ ชื่อว่าสเต็กพฤกษ์นะครับ ศรีนครินทร์สี่สิบนะ มีโต๊ะเยอะแยะมากมาย อันนี้ของเรานะ เราสั่งไปเต็มที่เลยครับ เป็น mixed grill สเต็กใหญ่ ตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ จานเบ้อเร่อเลยครับ ประกอบไปด้วยปลาทอด ไก่และหมูนะ แล้วก็ไข่ดาว ไส้กรอกเฟรนช์ฟราย หอมทอด ขนมปัง แล้วก็สลัดนะครับ จานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้น กินกันได้หลายคนเลย เดี๋ยวเรามากินแล้วมาชิมกันว่าอร่อยแค่ไหน เป็นข้าวผัดอเมริกันนะครับ ที่อเมริกันไม่มีนะ แต่ที่ไทยมี เป็นข้าวผัดแดงๆ มีไข่ดาว ไส้กรอก แล้วก็มีไก่ แล้วก็เขาให้น้ำซุปมาด้วยนะ ตัวนี้ แบบนี้นะครับ มาเลยครับ มาต่อครับนี่ โอ้โห ตัวนี้เป็นสเต็กเนื้อเนาะ กับไก่ แล้วก็สปาเกตตี้ ผัดขี้เมา ทะเล เริ่มกินกันได้เลย มากินมันฝนตกนะจ๊ะเนี่ย อร่อยอร่อยเต็มจาน ฝนก็ตก บรรยากาศดีเลยแหละเพราะฝนตกแล้ว จอดรถได้นะมีที่กว้างขวางเลยอยู่ตรงเซเว่นอีเลฟเว่นตรงซีเจตรงเซเว่นนะแถวนี้ มาจอดได้เลย ครับ นี่ วันนี้เมนูเป็นสเต็กนะกลางคืน ใครชอบกินข้าวผัดก็ลองมากินดูนี่ ข้าวผัดอเมริกันนะครับ เป็นแบบสีส้มๆเขาน่าจะใส่ซอสแบบ พี่เจ้าของร้านนี่คืออยู่ข้างหลังเรานี่เอง นี่พี่เสื้อสีเทาพี่พึก อืม ใส่ซอสนะ อร่อยอยู่ได้เร็วนะครับไม่ช้า บอกเลยทุกอย่าง เราชอบกินไข่ดาวแบบนี้ใครชอบกินไข่ดาวแบบเราบ้าง ไข่ดาวแบบมีซอสแล้วก็น้ำยำเยอะแบบนี้แบบไม่สุก นี่ไงเขาผัดเนาะ นี่กินเลยเพื่อนๆ กินเลยเพื่อนๆ อืม อร่อย ไส้กรอก รสชาติดีนะ ไก่ ข้าวผัดอเมริกันก็สี่สิบเก้าบาทนะถูกนะครับร้านนี้บอกเลย ราคาดี มีปลาไก่ หลายอย่างเลยนะครับ ดูสปาเกตตี้โคตรน่ากินเลยเนาะดูดิ น้ำข้นมากเลยเนาะรสชาติน่าจะแต่ อร่อยอ่ะเข้มข้น ส่วนนี้เป็นสปาเกตตี้ขี้เมา ก็น่ากินนะเพื่อนๆ กลิ่นพริกขึ้นมาเลยนะเนี่ยสปาเกตตี้ขี้เมา รสชาติน่าจะดี เดี๋ยวขอชิมสปาเกตตี้ขี้เมาหน่อยนะ รสชาติเป็นยังไง ถ้าไม่ได้ขึ้นห้างนะนี่ มาลองมากินดูซอยสี่สิบ สเต็กพฤกษ์เปิดมานานแล้วนะต้นตำรับเคยมากินหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยถ่าย อืม รสชาติเขาดีอ่ะกลมกล่อม สเต็กเอ่อเริ่มต้นสี่สิบเก้าบาทสปาเกตตี้ก็เริ่มต้นแค่สี่สิบเก้าบาท ถ้าสั่งเซตใหญ่หน่อยก็เต็มที่ยังไม่เกินสองร้อยนะร้อยกว่าบาท อย่างเซตใหญ่ที่สั่งเมื่อกี้แค่ร้อยหกสิบเก้าบาท คุ้ม บอกเลย เดี๋ยวชิมตัวนี้ให้ดูนะคาโบนาร่า คาโบนาร่าก็จะเป็นแบบข้นๆอย่างเงี้ย อืม เยี่ยมเลยเพื่อนๆ ต้องมาลองนะ ต่อนะครับ มาชิมสเต็กไก่กันอันนี้เป็นไก่ spicy นะ เป็นซอสแดงๆอืมอร่อย ไม่น่าเชื่ออร่อยจริง ปลาชุบแป้งทอดนะครับ เดี๋ยวจิ้ม ซอสนิดหนึ่ง ปลาชุบแป้งทอด อืม กรอบนอกนุ่มในครับ เหมือนหมู นี่ร้านคนเยอะมากนะ แน่นๆเลย สลัด ไส้กรอกนะครับ หอมทอด เป็นที่รู้จักกันของซอยสี่สิบนะ แต่พฤก แล้วก็อร่อย เขาไม่แพงนะเริ่มต้นที่สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า มีทั้ง เดลิเวอรี่ ด้วยนะแล้วก็มากินที่ร้านนะครับ ข้างในเป็นครัวเนี่ยเสิร์ฟอาหารตลอดเลยนะอร่อยทุกอย่างเพื่อนๆ แวะมาทานนะครับ ดูเมนูดูเมนู โอ้นี่น่ากินมาก แฮมไข่ดาว เหมือนอาหารเช้าเลยเนาะ แต่เรากินอาหารค่ำ อร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆถ้ามาก็แวะมากินร้านนี้นะครับซอยสี่สิบนะครับ ร้านพฤกษ์นะครับสเต็ก ไม่แพงนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท มีแกงกะหรี่ด้วยนะสเต็กชุดใหญ่ที่เมื่อกี้เราสั่ง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เก้าสิบเก้าเป็นโตะไก่ เนี่ยแล้วก็ไส้กรอกลมควันอะไรต่างๆ สเต็กห้าสิบเก้าบาท สเต็กเขาชิ้นใหญ่อยู่นะเนี่ย หั่นออกมาก็ยังแบบเบลเลอร์เลย หมูนุ่ม ไก่ก็นุ่ม แต่ไก่เป็นทอดนะ แต่มาเลือกเลยในร้านมีมีทั้งสเต็กสปาเกตตี้ ข้าวผัด ข้าวแกงกะหรี่ breakfast ไข่ดาว ขี้เมาหมูสับ เทริยากิ มีเกี๊ยวซ่าด้วยนะ ลองมาชิมดูแล้วกันเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องอายุน้อยร้อยโล channel ด้วยนะ เพื่อนๆ นี่กินไก่ เป็นไฟก็มี อันนี้ขนมปังเป็น toast บางๆนะ อืมนี่หอมเลย แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ครับ นะครับ กินไม่เหลือเลยจ้านี่ จัดเต็มไม่เหลือเลยจ้า